มื้อดึกค่ะมื้อดึก ถึงโรงแรมแล้ว วันนี้ณชั่วโมงนี้ตอนนี้เสียงเซ็กซี่อีกแล้วได้ยินไหมนะคะ ก็คือ ยังไม่เสร็จงานค่ะ เสร็จงานพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะบินกลับไทยนะคะกลุ่มนี้นะคะ มาเกาหลีก็คือ มารับกลุ่มสาวลาวนะคะ
ฮัลโหล
มารับกลุ่มสาวลาว
ค่ะได้ยินแล้ว
ค่ะก็ อย่างที่บอกค่ะกลุ่มนี้นะคะอ้อมมารับกลุ่มสาวลาวอีกแล้วนะคะ แล้วก็หัวหน้าทัวร์ครั้งนี้ดิ้งด่องมากค่ะ <laughs> ถ้าใครตาม Facebook อ้อมอยู่นะคะ จะรู้ว่านางคิ้วโก่งดุจคันศรนางบอกว่าปากแจ่มมากนะคะแบบว่าสีชมพูเออไม่ใช่ปากสีส้มนะคะ มาพบกับเธอกันเลยค่ะแทนแทนแทน ใครเอ่ย
สบายดีเนาะชื่อซังน้อย
สังน้อยน้อยจริงบอ
ใหญ่ตัวแท้ใหญ่ใหญ่มาก
อะ เมาอะสังน้อยเมาอะค่ะ สังน้อยวันนี้เธอมากินอะไรจ๊ะ
วันนี้มากินไก่ในห้องเนาะตอนนี้เนาะ
เออเรากลับถึงโรงแรมแล้วเด้เออแม่
แม่นแล้วมื้ออื่นจะเป็นมื้อสุดท้ายที่เฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้ก็ขอสลองน้อยหนึ่งก่อนเนาะ
เออคือต้องบอกก่อนว่าช้างน้อยเคยมาเกาหลีก็หลายครั้งเด้แต่ว่าช้างน้อยบอกเคยได้กินไก่ทอด
แม่น แม่นแล้ว
นะคะถ้าใครเคยเป็นผู้ติดตามอ้อมจะรู้ว่าอ้อมชอบกินไก่ทอดยี่ห้อเคียวชนนั่นเองแล้วก็เวลาหัวหน้าทัวร์มาก็จะพามาจัดของอร่อยนะคะไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในสามโลกช้างน้อยเชื่อบอเชื่อบอ
บ่เชื่อเนาะเพราะว่ายังบ่ได้ลองเดี๋ยวจักหน่อยลองแล้วสิมาบอกอีกทีหนึงละกัน
เอออ่ะอ่ะ โอเค อ่ะลองลองลองเด้โอเคเอาละค่ะตอนนี้นะคะช้างน้อยพร้อมบอ
พร้อมแล้วเนาะตอนนี้ ไก่ที่ว่าแซ่บในสามโลกก็อยู่ในมือของช้างน้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้มาเห็นแล้วมาซิมแล้วมาเห็นวิธีการกินเนาะว่ามันจะแซ่บส่ำใดเนาะ
โอเค โอ้ ว้าเห็นว่านางแรดมาก <laughs> สังน้อยแรดมากเป็นหัวหน้าทัวร์ที่แรดอ่ะเปิดเด้เปิดค่ะ
อ่า เอออ่า ชิงมาแล้วเนาะไก่ที่แซ่บ
แต่งแดงแด งกินกินกิน เป็นไง
อ๋อ เบิ่งกิน
เวอร์สังน้อยนางเวอร์มาก นี่แหมแอบเซ็กซี่ใส่เลยเซ็กซี่นี่ยา
ดมแต่กลิ่นก็ฮู้แล้วเนาะว่าแซ่บส่ำใดเดี๋ยวอยากให้
เออ เออเออ
คนที่ได้เห็น
ดูดิดูดิ
ได้กินคือช้างน้อย
ทุกคนคิดเหมือนน้องอ้อมไหมว่าช้างน้อยแรดมากค่ะ <laughs> พร้อมกินยัง
อ่ะ พร้อมกินแล้วเนาะเดี๋ยวมาเปิดแล้วมาเบิ่งพร้อมกันว่าหน้าตาของไก่จะเป็นแนวใด
โอเค โอเคค่ะ อร่อยภาษาลาวว่ายังไง
แซ่บหลาย
แซ่บละอ้ายมาแล้วอุ้ยน่ากินมากพี่อ้อมได้กลิ่นแล้วสังน้อย
ได้กินแล้วเหมือน
หอมมากอ่ะพี่อ้อมเคยกินแล้วแต่ซังน้อยยังบอกเคยได้กินซังน้อยก็ลองซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เขามีตะเกียบให้ด้วยค่ะ
จะมีไม้ทูเนาะหรือว่าตะเกียบภาษาไทยนั่นเอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะเกียบคือ
ไม้ทูเนาะ
ไม้ท
ไม้ทูภาษาลาวภาษาไทยเอิ้นตะเกียบเนาะแต่ตอนนี้เนาะ
ู เออ
ถ้ากินไก่ใส่เครื่องมือจังซี่
บอแซบ
จะบ่ฮู้รสชาติเลยวิธีกินไก่ว่ามันสิแซ่บส่ำใด
เออเออเออ <laughs> ดังแรดจริงๆว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวช่างน้อยจะมาสอนวิธี การกินแบบไทยๆแล้วก็แบบลาวๆเนาะ
แบบ แบบแซ่บๆเด้อ
แม่นแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวลืมไปได้เลยสองอย่างนี้
<laughs> มีเพื่อใช่ไหมตะเกียบมีเพื่อไม้ถูไม้ถูไม้ถู
อ่า ไม่ถูกเนาะ
อ๋อ
อ๋อสิ่งที่มีก่อนจะกินเนาะสิ่งที่มีที่มาในกล่องก็
ช้างน้อยรู้หรือเปล่าคืออะไร
กิมจิ
บอ
โอ้ย
อันนี้คือดูดีๆ ดูดี
ยังไม่ทันได้กินเนาะ
ๆบอได้ดองหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
เออหัวไชเท้าดอง
หัวไชเท้าดองเนาะ
ภาษาลาวหัวไชเท้าพูดไงคะ
หัวไชเท้า
อ๋อก็คล้ายๆกันเด้
ภาษาไทยจะหัวไชเท้าเนาะ
อ่าฮะ
หัวไชเท้าภาษาลาวเนาะโอเค
อ๋อ โอเค ถ้าจะพูดว่าช้างน้อยแรดมากอันนี้คือภาษาไทยถ้าภาษาลาวพูดว่ายังไง
สร้างน้อยแลดหลาย
<laughs> อีบ้า เอามีอะไรมาด้วย
มีโค้กเนาะโค้กเกาหลีนั่นเอง
โอเค เออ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 
ปองน้อยเนาะปองเดียวหั่นสอง
เออ เออบอบอกินพี่อ้อมบอกิน
บ่กินเนาะพี่อ้อมบ่กิน
อืม โอเคนี่แกจะกินได้หรือยังเนี่ยแกไม่ต้องควักอะไรแล้วเนี่ยจะให้แกลองกินอีบ้าเนี่ยช้าจังเลยอ่ะคนก็รอดูตอนกินอยู่
เออเออ อ่ะ โอเคเนาะมาฮอดตอนวิธีการกินของเฮาแล้วเนาะ
โอเค
ก่อนอื่นเบิร์ดมีไก่เนาะเป็นตัวทดลอง
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
วิธีกินไก่ที่แซ่บก็คือที่เฮาลืมไปก็คือไม่ทูเนาะหรือตะเกียบลืมไปแล้วเนาะ
เออ โอเค ลืมไปแล้วเอาไงดี
หนึ่งก็คือจับไก่ขึ้นมาเนาะซิมไก่
โอเค
เนาะ
ลีลา
แล้วก็เข้าไปในปากเดี๋ยวสักน้อยสิสาธิตให้เบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใด
โอเคโอเค โอเคขอที่แบบเซ็กซี่มากอุ้ยตายอุ้ยตายอุ้ยเสียงกรอบมาแล้วค่ะ เป็นไงคะซังน้อย ดูหน้าโอ้หน้านางฟินมากเป็นไง
อ๋อ อยากจะบอกว่า
เออ
แซ่บกายสามโลกเลยเนาะ
เลิศนะ
อื ม
อร่อยจริงปะคือที่พี่อ้อมโฆษณาไว้ตอนแรกซังน้อยเชื่อบอ
แซ่บ เชื่อแล้วเนาะว่าแซ่บส่ำใด
อืม อืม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 
อยากให้ทุกคนได้มาลองที่ประเทศเกาหลีลองเบิ่งเนาะท่านใดที่ว่าติดตามอยู่
อืม อืม
ต้องมาลองละกันอยากให้ฮู้
อืม ตาไม่ต้องเล็กน้อยไม่ต้องเล่นหูเล่นตามากซังน้อยกินก็กินไป
อ่า
เออ <laughs> แรดจริงๆแรดหลายซังน้อย อุ้ยตาย โอเคบอ
โอเคหลายเนาะแซ่บที่สุดเลยอะ
อืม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 
ไก่ที่เพิ่นบอกว่า แซ่บสุดในสามโลกมื้อนี้ซังน้อยก็ได้มาซีมแล้วเนาะ
อืมอืม
ท่านใดที่อยากซีมแบบนี้เนาะ
อืม
ก็ต้องมาลองเนาะเดี๋ยวติดต่อมาทางพี่อ้อยก็ได้เนาะพี่อ้อม
อืม บอฉันชื่อแล้วอ้าวอีช้างน้อยฉันลงโทษแกฉันชื่ออ้อมอีนี่
<laughs> เดี๋ยวติดต่อมาทางพี่อ้อมแล้วกันเนาะ
เออเออเออ
ท่านใดจะกินไก่เกาหลีแซ่บๆแบบนี้แซ่บสุดในสามโลก
เออ จริงๆจริงๆที่เมืองไทยมีแล้วมีร้านเปิดอยู่ที่เมืองไทยที่สุขุมวิทอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ว่ารสชาติอะอ้อมเคยพาไปกินแล้วคือมันจะไม่ที่พี่เคยกินอะรสชาติจะไม่เหมือนที่เกาหลีเออนะ
อืม
ดูอู้ตายฟินฟินยันกันดูกระดูกเหลือไหมนะไหนดูดิ ไม้ถูบ่ต้องใช้เลย โอ้โหดูเสียงดูดทุกนิ้ว
มีต่ำหงแซ่บๆเนาะให้สิตึมอีก
โอเคสักน้อยนะคะสรุปว่าแซ่บใช่ไหมคะ
แซ่บหลายเนาะตอนนี้
อ่าโอเค
ทางนั้นก็ ขอลาโตไป
เออ
จัดการสำลาไอ้พวกนี้ให้เบิร์ดก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อไปให้เบิ่งละกัน
โอเคบายบายค่ะสังน้อย
บ๊ายบา ย